สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกๆคน มื้อแรกของปีวันนี้นะคะ เราก็มาทาน Sunday Brunch กันที่โรงแรม Trisara Sunday Brunch ที่นี่นะคะ ก็จะค่อนข้างมีชื่อเสียงอยู่แล้ว เขาก็จะมีแพ็กเกจให้เลือก 2 แพ็กเกจก็คือ include หรือไม่ include wine แล้วก็ในเรื่องซาชิมิของที่นี่เขาก็ขึ้นชื่อในความสดแล้วก็อร่อยนะคะ เป็นแบบ quality มากๆ ด้วยความที่โรงแรมเป็นโรงแรม 6 ดาวนะคะ ทั้งคุณภาพและรสชาติของอาหารก็ต้องเป็น 6 ดาวอยู่แล้ว แล้วก็ห้องอาหารของโรงแรมนี้นะคะ ที่ชื่อพลุเนี่ยเขาก็ยังเป็นห้องอาหารที่ได้มิชลินสตาร์1ดาวอีกด้วย กุ้งก็ไซส์จัมโบ้มากๆ แล้วก็มี Canadian Lobster Oyster นี่ก็ Import มุมนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Appetizer ก็จะดูแบบ fusion fusion นิดนึง ถ้าถามเราว่าได้ทานครบทุกอย่างหรือเปล่านะคะ บอกเลยว่าไม่ เพราะว่าอาหารมันมีเยอะมากๆเลย ดิฉันก็จะเน้นทานพวกซาชิมิ แล้วก็ซูชิ แล้วก็ซีฟู้ดก็จะเป็นกั้งกับ oyster นะคะที่ชอบทาน มุมนี้ก็จะเป็น pasta station นะคะ แล้วก็มาสั่งสปาเกตตี้คาโบนาร่าให้ฟินลี่
ขอสปาเกตตี้คาโบนาร่า
ซึ่งวันนี้เนี่ยเพื่อนของเราเอก้านะคะ ก็มาร้องเพลงที่นี่ด้วย เอก้าเธอจะค่อนข้างมีชื่อเสียงในจังหวัดภูเก็ตนะคะ เพราะร้องเพลงตามงานอีเวนต์ต่างๆ ซึ่งนางก็จะมีวงดนตรีแจ๊ส backup นะคะนำโดยบอยนาวิโอเป็นเจ้าของร้านบีบับชื่อดังของจังหวัดภูเก็ต วันนี้ดิฉันก็ได้จัดกั้งไปคนเดียว 3 ตัว แล้วก็ oyster ไปอีก 6 ตัว คืนนี้ก็ตัว ใครตัวมันละค่ะ
So we're gonna have two sets of lovely tunes to keep you
อร่อย
ฟิลลี่กินอะไรคะ กินอะไรคะ เบคอนนะ
ฟินลี่เขาชอบฟังดนตรีสดชอบฟังนักร้องร้องเพลงมากๆ ตอนนี้เนี่ยหลงรัก auntie เอ็กค่าสุดๆ ขอให้ปี 2023 เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งค่ะ ไปละ บ๊ายบาย